สวัสดีจ้าพี่น้องทุกๆคน พอกันเสาร์นี้วันที่สิบแปด สิงหาคมหกห้าจ้า พาพี่น้องเขาป่าหาเห็ดคือเก่าจ้า เขาป่าน่าจะรวยวัดผู้พระล้านสูง จังหวัดอุบลจ้าอำเภอน่าจะรวยนะพี่น้อง เอา ดอกแรกแห้งมันกับพ่อเลยจ้า บ่เว้าหลายนะพี่น้องเนาะ พ่อแล้วละโงกสีเหลืองจ้า สองดอก เลือดขาลายจ้ะ ปาด สวยๆเลยจะสองไข่จ้ะ ออกสีเหลืองเลยพี่น้อง ไข่บัวใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ยละโงกสีเหลือง มันคือไข่เห็ดละโงกสีขาว ดอกหนึ่งจ้ะ กำลังเลยกำลังออกจากกัน อุ้ยไข่งามแฮง เห็ดปวกตาบจ้ะ ดอกดูด เห็ดปวกตาบนี่ มีบ่หลายดอกเด้อพี่น้อง สูงสุดก็บ่เกินสี่ห้าดอก ดอกหนึ่ง ขาสีบ่ยาวสีสั้น เห็ดขาวดินจ้ะ โงกสีเหลืองจ้ะ กำลังพ่นจากขี้ดินเลย โอ้พี่น้องเอ้ย ออกเลือกคัก นะ อืม บ่ได้หอนเป่าพี่น้องเอ้ย ออกเลือกแห้ง สีแดงจ้ะ จุ่มงามๆเลยจ้า ตาโลจ้ะ มันนี้เฮ็ดกับห้าอย่างแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตาโล ถ้าใบยังสีเย็นดีเด้พี่น้อง สีเย็นเย็น ติดติดแน่เด้อ ดอกหนึ่ง ดอกหน่อย เฮ็ดชนิดนี้หากินยากแน่อยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตาโหลนี่ ก็ยังเห็นอยู่ค่ะ
ดอกงามเนาะ
บางหันนี่บ่มีได้พี่น้อง มาสุ
เฮ็ดกิน กับข้าวเช้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ข้าวเช้าอยู่ป่านี่ล่ะมาเก็บเห็ดนี่
คนกินคนใส่แก้วให้ยังก็ได้
แซ่บ
ดอกนี้ดอกใหญ่ได้พี่น้องเอ้ย ชุดใหญ่มันได้นี่เฮ็ดตาโหลนะ อุ้ยพี่น้องเอ้ยหมดขันหลาย หมวกสีแดงจ้ะ พี่น้องใครเฮ็ดหยังนี่พิสูจน์บ้าง อืมสีอันสีส้ม เกียร์เบิ่งยังเห็นนะ เหี่ยงกันลงหันนี่ เครื่องค้าน้องโยงจ้ะพี่น้อง ล่างดอกนิดหน่อย ดอกหนึ่ง ดอกจุ่มๆเลยจ้ะหัวแหลมๆ หัวสีขาวจ้ะ โอ้ยแม่งกิน น้ำอ้อยจ้ะ ขาน้องโยงจ้า ดอกแค่สวยเลย หมวกสีสมพี่น้อง ดอกเดียว หมวกสีสมจ้ะ สองจูม หมวกสีเหลืองจ้ะ นี่ก็หายากเด้อพี่น้องเอ้ย ว่านี่ ไปเก็บแน่ มันนี่บ่ค่อยมีบ้านนี่ สภาพอากาศบ่ได้พี่น้อง ฝนก็ตกเร่งโพด มีแดด เครื่องน้ำอ้อยจ้ะ ขาน้องโยงจ้ะ ขาน้องโยงจ้า งกที่ขามันพี่น้องคน ห้าดอกหกดอกก็ไม่ยังกิน แม่งกินแหน่เครื่องหนึ่ง เอา นี่ดอกนี่ เฮ็ดอีหยังอันนี้ นี่ทำฝานตัวนี้
เอามันเถอะ
เก็บไปปีนกินก่อนพี่น้อง หยิบสามไข่ สองไข่จ้ะ สีเหลืองจ้ะ ตกแล้วกระเดียดพี่น้องเอ้ยฝน โอ้ยหวานบ่เห็น มันกำลังจู้มหน่อยๆแล้วบ่เห็น
เอาอยู่ตัวนั้น นั่นล่ะ
โอ้ยมันบานพี่น้องเอาเป็นดอก ดอกมันไม่เอาดอก โงกสีแดงจ้ะ นี่ดอกเดียวได้พี่น้องเอ้ย มีหมูมีปวกเลย เห็นหนานวลพี่น้อง โงกสีเหลืองจ้ะ สองจุ่มจ้ะพี่น้อง ปวกตามด้วยพี่น้อง ตา <laughs> ฝงดงเลย อุ้ยขา ส่วนมากเฮ็ดผึ่งปวกตามก็จะไปปิ่งปนนะพี่น้อง อุ้ย ขาใหญ่แฮะฝงดงเลย เราหาเห็ด เรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องมาคอมเมนต์ว่า ขึ้นมาปลามาเขา พองูบอ พออยู่เด้อจ้ะ เป็นปกติเนาะพี่น้อง นี่ปลานี่ดงต้องมี มีแน่ เฮากะหลีกเลี่ยงเอาพยายาม ย่าง ระวังเอานะจ๊ะ ไประวัง วันนี้ก็หายากแน่เฮ็ด ออกหมองละดอกสองดอกเมื่อวานนี้ มีให้เก็บหลาย มันนี้บ่ค่อยมี พยาขวานยางออกนะ สภาพอากาศบ่ได้ก็บ่ออกเลยพี่น้องเลย เจ็ดละโงก เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ตก เฮ็ดหยัง เฮ็ดอันนี้หลายโผดเฮ็ดพี่เบียร์ เฮ็ดกินบ่ได้ เฮ็ดพี่เบียร์ออกหลายโผดพี่น้อง เฮ็ดกินมันบ่ค่อยออก มันแดดออกจากมือสองมือ สามมือนี่ก็สิออกจะไม่จากเห็ดพี่น้องเพราะว่าดินมันมันสื่นแห้ง มันเย็นนะอยากเลยเห็ดก็เลย เห็ดให้เห็ดบ่ออก เห็ดละโงกนี่เป็นเห็ดที่เกิดไว ใหญ่ไว ตาไปดัดพี่น้อง เดี๋ยวสี่ดอกเลยปกตาบ
ไปบ่ล่ะ
เอามีดเจ้ามา มีดเป็นจะคนมาเสียงมัน บ่แข็ง เออ อ่า อ่า กระบเลือกแต่ว่ามันเห็นค่าหักใหม่ โอ้ยน่าจะออกก็สามสี่ห้าดอกเนี่ยเป็นสิเนาะ ออกดอกมันก็ดอกสองดอกพี่น้องเอ้ยปวกตาบ เห็ดปวกน้ำฝนจ้ะพี่น้อง ปวกดอกเดียวจ้ะ น้ำฝนอีกแล้ว ออกดอกเดียวคือเก่าปวกใหญ่ก็บ่ได้เก็บพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่ค่อยออกทางนี้ปวกใหญ่ ปวกสีส้มจ้ะ สองดอก สองดอกว่าสันสามดอกพี่น้องลืมข้าว เอาพี่น้องมึงกระตา มื้อนี้กับบ่ปันไดเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ สภาพอากาศกับบ่อำนวยเฮ็ดกับบ่ค่อยออก สีส้มอีละจ้า หกดอกได้จ้ะหมูนี่ หากใหม่ ออกในหากใหม่ครับ สีส้มจ้าละโงกสีส้ม ดอกเดียวคือเก่าพี่น้อง โงกสีเหลืองจ้ะ ดอกนี้งามแฮงพี่น้อง ปาดดอกนี้ สวยสวย โงกสีเหลืองจ้ะ ตีนปอกจ้ะ เฮ็ดตีนปอกก็ออก แกงแซ่บด้วยจ้ะเฮ็ดตีนปอก
ไปเบิ่งข้อนั้นบ่
อืม ออกแค่น้อง เอ้ยนี่แหละเฮ็ดแซ่บเลยพี่น้องแกงแซ่บ สารพัดเฮ็ดได้บานมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แกงรวมกันนี่แซ่บเป็นหยัง เอาเอาพออีกแล้วพี่น้องเฮ็ดตีนปอกจ้ะ อืม เฮ็ดแซ่บด้วยจ้ะ กำลังพอดีเลยกำลังพอดีแกง ขนาดฝนตกเลงมันยังออกเนาะ ธรรมดามันสิออกคือช่วงเฮ็ดบดออก ไป ไปต่อทำผลพี่น้อง ว่าเฮ็ดบดออกเด้ มาตัวนี้แห้งงามแห้งมัน ดอกกำลังพอดีแกงเลย งามงามงาม
ยางมาพอพี่น้องเอ้ย ยางมาพอเฮ็ดตีนปอกคุณ ยางพอดี แกงเลย
เอาเก็บเนาะ
เก็บ
แต่ว่าทางเมื่อมีอยู่ขอนหนึ่งสิไปเบิ่งอยู่พี่น้อง ทางขึ้น นี่ละ ทางกลับบ้านนี่ละ มีหลายขอนอยู่แต่ว่าหันมันคำแล้วห้องบ่ไปเอื้อนยังสิไปเบิง
ลงมาแต่เก็บเห็ดละโงก เลยมาพอเอาเนาะ
อืม
บ่ได้บังเอิญมาสิหาเห็ด
บ่ได้บังเอิญหาสิหาเห็ด
หาเห็ดขอนเนาะ
เออ เห็ดตีนปอบ บังเอิญพอพอดี เลยยางมาเบิงขอนที่เคยเก็บ อ่อนดีเด้อพี่น้องเห็ดเห็ดอันตีนปอบมันอ่อน เวลาแกงแซ่บดี ใส่ก่อน มีขอนหนึ่งสองขอนอีกแล้วเคยหมองไหนเคยเก็บนี่ไว้
หลายขอนอยู่
เออว่ามันบ่ผ่านแล้วพี่เนาะ หาเก็บเห็ดนี่พ่อมืออื่น หาเก็บเห็ดตีนปอก เห็ดละโงกกันห่างๆเลยพี่น้อง ต้องรอแดด นี่แดดยังสิออกอีก หมายในไล่เติบอยู่ตัวนี้ เกียงใหญ่หนึ่งคนนี้นี่ เก็บมานี่พี่น้อง ว้า บนนึกว่าสิได้เฮ็ดอัน ก้อนตีนปอก
ปลายมันกำลังเป็นตัว
เออคุณบอก
เอาไว้ทำมืออื่น
อืมมึงไงล่ะพี่น้องกระตา นี่แต่งามๆเลยพุ่นน่ะ
ปุ่นกระตา ปุ่น งามงามมันมันมัน
พระลานก็มาพอที่ละโงกสองดอกพี่น้อง
ออกแล้ว
สีสมสองดอกจ้ะพี่น้อง ดอกงามเนาะ ออกหน่อยเถอะเนาะ ออกสองดอก มันก็ดอกสองดอกเด้อพี่น้องมานี่ เห็ดสรุปเห็ดจ้า เป็นเห็ดร่วมจ้ะพี่น้อง ถูกดีเดี๋ยวเห็ดตีนปอก แน่เห็ดละโงกแน่จ้ะพี่น้อง เห็ดอันปวกตาบเนาะจ้ะ เห็ดละโงกกับห่างๆเริ่มห่างๆแน่เลยพี่น้อง เด็ดออกมาสิออกอีกบ่ยัก เอาพี่น้อง มื้อหน้าพอกันไหมจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนจากช่องหนูกร Channel ขอบคุณที่หลายจ้า